ความเหงาส่งผลยังไงกับสุขภาพจิตเราบ้างนะฮะตั้งหลังโควิดนะฮะความเหงาเพิ่มขึ้นมากเลยนะฮะ ดับเบิลยู เอช โอ เคยรายงานว่าหนึ่งในสี่ของผู้สูงอายุรู้สึกเหงา วัยรุ่น ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเหงานะครับ ซึ่งผมคิดว่าจริงๆตัวเลขอาจจะเยอะมากกว่านั้นอีกนะครับ ใครเคยรู้สึกเหงายังไงลองคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นความเหงามันส่งผลกับสุขภาพจิตเราได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือว่าเรื่องของซึมเศร้า มันทำให้คุณเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น แล้วคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว อาการของโรคซึมเศร้าก็จะแย่ลงไปอีกนะครับ อย่างที่สองคือมันเสี่ยงทำให้เรากังวลมากขึ้น กังวลมากขึ้นจนเราอาจจะกลายเป็นโรควิตกกังวลไปทั่วได้เลย หรือว่าเป็นโรคกลัวสังคมได้เลยนะครับ โรคกลัวสังคมนี่น่าสงสารนะ เพราะว่าคนไข้เนี่ยจริงๆอยากเข้าสังคมนะ แต่ความกลัวกังวลจะถูก judge หรือถูกตัดสิน ทำให้เขาไม่กล้าไปเข้าสังคม อย่างที่สามคือความเหงาเนี่ยมันเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่ง ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมในอนาคต ถ้าเป็นโรคของวัยผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า brain fog หรือว่าสมองมันตื้อๆ คิดไม่ออกเหมือนมีเมฆหมอกมาบังนะครับ ซึ่งตัวเลขชัดเจนเลยนะครับว่าความเหงาหรือ social isolation เนี่ยส่งผลกับสมองเสื่อมในอนาคตได้ชัดเจนนะฮะอย่างที่สี่ก็คือความเหงาเนี่ยมันทำให้เราแบบจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราต้องพึ่งไปบางทีไปใช้สารเสพติดทำให้เราเป็นโรคเสพติดตามมานะครับ อย่างที่ห้าคือในระยะยาวความเหงาทำให้ฮอร์โมนความเครียดของเราหรือคอร์ติซอลเนี่ยมันหลั่งมากขึ้น คุณก็จะเครียดง่ายขึ้น คุณก็จะกินเยอะขึ้น พอกินเยอะก็มีปัญหาเรื่องระบบหัวใจตามมา มีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นความเหงาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าแก้ปัญหาเนี่ยคงไม่ได้แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเราคนเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับคนอื่นนะครับ ความสัมพันธ์ที่คุณภาพเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราลงเวลาให้เขานะครับ ทุ่มเวลาให้เขา เวลาที่เราว่างก็นึกถึงเขาบ้าง เช่นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเราสนิทนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถ connect กับคนอื่นได้นะครับ เราจะมีความเหงาเกิดขึ้น คนอื่นก็จะเหงาด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ เวลาอยู่กับเขานะฮะ ลดการใช้มือถือ อยู่กับปัจจุบันเนี่ยเขาให้มีความสุข ใช้เวลาร่วมกับเขาสนทนาไปด้วยกันนะครับ ความเหงาของพวกเราในสังคมก็จะน้อยลงนะครับ